ชาวราศีตุลทุกท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมาถึงแล้วโอกาสทองของท่านก็จะมาถึงตัวท่าน อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนกันยายนปลายปลายเดือนติดต่อกับเดือนตุลาคมในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นจะประสบกับความสำเร็จต่างๆนานาดวงชะตาจะดีกว่า ในช่วงที่แล้วมาเพราะว่าในช่วงต่อไปนี้ดวงชะตาของท่านจะอยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะหยิบจับขยับทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่า จะเป็นโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลทั้งนั้นในช่วงของเดือนกันยาปลายปลายเดือนนี้ ท่านจะมีความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างการงานที่ท่านทำนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดจะมีคนคอย ให้การสนับสนับสนุนในเรื่องของลงทุนหรือว่าท่านจะทำอะไรใหม่ๆอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะได้สิ่งของที่ดีมีคุณค่าเข้ามาในตัวของท่านล้วนแต่เป็นของใหม่ๆเป็นของที่เรียกว่าดีของใช้ของสอยอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะได้เข้ามาทางนั้นในเรื่องของกิจการงานก็ถือว่าเป็นงานที่ดีบางท่านอาจจะได้งานใหม่ๆทำบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะถูกโยกย้ายไปทำงานที่ดีกว่าเก่าก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของ ชาวราศีตุลนั้นประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของโชคลาภอีกตาหากก็ถือว่าดีท่านจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะไปทำสัญญงสัญญา เกี่ยวกับในเรื่องของการซื้อการขายก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะบอกขายในเรื่องของที่ทางหรือว่าอาจจะบอกขายสิ่งของต่างๆที่เรียกว่าท่านเคย คิดว่าขายไม่ได้แต่ในช่วงนี้ท่านอาจจะกลับขายได้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่นาที่ไร่ที่สวนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีความประสงค์ที่จะบอกขาย ก็จะมีคนเข้ามาติดต่อมาขอซื้อท่าน ท่านอาจจะได้กำไรกำไรที่ดีและอาจจะได้กำไรที่งดงามอีกต่างหากก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกชนิดหนึ่งในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลในช่วงนี้ท่านจะไม่เป็นคนอาภัพอีกต่อไปท่านจะมีความสดใสมีความโดดเด่น ในเรื่องของสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภก็ดีในช่วงนี้จะมีมาเรื่อยๆท่านจะทำอะไรก็จะมีผลดีไม่ว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็จะได้ผลอีกเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงของ เดือนกันยายนปลายปลายเดือนนี้จะมีดวงที่ดีเกิดขึ้น พออีกระยะหนึ่งพอเข้าสู่ในเดือนตุลาคมในช่วงนี้ก็จะถือว่าดวงของท่านก็จะโดดเด่นและ จะมีความสว่างไสวเกิดขึ้นอีกอย่างมากมายในช่วงของวันที่หกจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลอันนี้ก็คือเข้าสู่ในราศีของเรา เราชาวราศีตุลนั้นก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดที่ดาวพระพุธนั้นได้โคจรเข้ามาอยู่ในราศีของเรางานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความ สำเร็จเกิดขึ้นการลงทุนอะไรไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีขึ้นมาอย่างกระทันหันให้เห็นได้ชัดท่าน ท่านจงสังเกตด้วยตัวท่านเองท่านจะทำอะไรในช่วงต่อไปนี้จะมีความสำเร็จจะมีความโดดเด่นและมีความที่เรียกว่ารุ่งเรืองอีกต่างหากท่านจะทำการค้าขายก็จะดีจะมีกำไรกำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินการ ไปได้ด้วยดีมั่งมีเงินทองอีกต่างหากในเรื่องการเงินการทองก็ถือว่ามาหลายช่องทางท่านเคยลงทุนอะไรหยิบจับอะไรเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีเงินปันผล เข้ามาหาตัวท่านในช่วงนี้ท่านเคยทำอะไรลงทุนลงแรงอะไรหรือไปเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครในช่วงนี้เงินทองก็จะไหลมาเทมาหาท่านก็ถือว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีตุล จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเขาก็เอาอกเอาใจดีจะทำงานอะไรก็มีการปรึกษา หารือเขาก็เป็นคู่ชีวิตที่ดีกับเราบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะต้องมีการละแวงกันบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องของการธรรมดา บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นไปได้ในเรื่องของการงานในช่วงนี้มันดีทั้งสองอย่างคือบางสิ่งบางอย่างก็ดีบางสิ่งบางอย่างท่านก็ต้องระวัง กันไว้บ้างสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มี ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการสูญหายหรืออาจจะมีการคนมาขอหยิบขอยืมไปแล้วก็ไม่คืนอันนี้ท่านระวังก็ไว้ในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนตุลา อาจจะมีการคบคนหรือบางทีคบใครแล้วเราแค่รู้หน้าไม่รู้ใจเขาเขาเป็นคนอย่างไรเราก็ไม่รู้บางทีบางครั้งเขาพูดดี มีจิตใจที่เรียกว่าเรามองเห็นว่าดีแต่ลึกๆนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าหลอกลวงหรือว่าชอบต้มตุ๋นก็ได้แต่หากว่าเราเผลอตัวไปหรือว่าไป ใฝ่เรียกว่าเข้าใจเขาว่าเป็นคนดีอันนี้จะทำให้ตัวเรานั้น ต้องผิดหวังได้ในช่วงต่อไปก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องการคบคนอีกเช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลได้ ในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงของวันที่เก้าจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้จะส่งผลดีให้กับชาวราศีตุลอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้จะเหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรหรือจะไปทำการค้าขายลงทุนต่างๆนานา อันนี้ก็จะได้กำไรที่ดีคือการลงทุนนั้นเหมาะมากในช่วงของเดือนตุลาคม ชาวราศีตุลนั้นจะทำการเกี่ยวกับเกษตรกรก็ถือว่าดีในช่วงนี้ท่านจะมี เรียกว่าผลผลิตที่ดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะได้กำไรขายผลผลิตที่ดี เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ทุก <coughs> ช่องทางในช่วงนี้ การดำรงชีวิตของท่านในช่วงนี้จะมีความปลอดโปร่งและมีความสว่างไสวเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะประสบกับความสำเร็จในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้นหมั่นขยันทำงานท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองมากมายไหลเข้ามาหาท่าน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาชาวราศีตุลนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบทำงานอยู่แล้วท่านเป็นคนขยันขันแข็งไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวม หรืออาจจะเป็นงานส่วนตัวก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่า ชาวราศีตุลนั้นประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในเรื่องโชคลาภก็มีในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นท่านจะลอง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ได้หรือบางทีบางครั้งท่านอาจจะได้ โชคลาภมาจากทางไกลอาจจะมีคนนำเอาโชคเอาลาภมาให้ท่าน ท่านอาจจะร่ำรวยโดยที่ท่านไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว หรือไม่เคยคิดมาก่อนในช่วงนี้การทำมาหากินของท่านก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี <coughs> จะมีคนคอยช่วยเหลือและจะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงการงานการเงินนั่นก็ถือดี ในเรื่องโชคลาภก็มีในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะได้โชคเรียบเรียบว่า เรียกว่าแบบกระทันหันไม่ทันรู้ตัวเงินทองนั้นจะเข้ามากาย มากายมากองถึงกับตัวของท่านในช่วงนี้ท่านอาจจะเป็นเศรษฐีอีกหนึ่งคนในช่วงของวันที่สิบหก เดือนตุลาคมนั้นจะมีดาว พระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้จะส่งผลให้กับชาวราศีตุลนั้นประสบกับความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันท่านอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรืออาจจะถูก เลขสามตัวก็เป็นไปได้ในช่วงของวันที่สิบหก ของเดือนตุลาคมซึ่งมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกจะส่งผลดีให้กับชาวราศีตุลในแง่ที่ดีทั้งนั้นการทำมาหากินก็มีความสดใสสว่างไสว ผิดกับในช่วงก่อนนั้นเรียกว่าห่างไกลกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านจะไม่ค่อยมีความสำเร็จอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้นท่านจะทำอะไรก็ไม่มีผลสำเร็จจะหยิบจับอะไรก็ขาดทุนในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียน ให้มาพัฒนาในตัวของท่านใหม่อาจจะพบกับสิ่งดีๆในช่วงต่อไปนี้การเงินการทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน พูดกันตรงๆเลยว่าจนไม่เป็นชาวราศีพิชาวราศีตุลนั้นจะจนไม่เป็นท่านจะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง จะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยการสนับสนุนในเรื่องของสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองหรือสิ่งของที่เราต้องการให้เขามาช่วยเราจะเอ่ยปากอะไรก็ได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะ เป็นของสำคัญหรือของไม่สำคัญในเรื่องเงินทองอีกเช่นเดียวกันเราจะต้องการที่ไหนหรือว่าจะไปขอร้องใครก็จะได้ดังใจที่เราปรารถนาเพราะว่าในช่วงนี้เป็นถือว่าเป็นดวงชะตาของ ชาวราศีตุลอย่างมากมายการที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกในวันที่สิบหก ก็บอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านนั้นโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดท่านจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสว่างไสวมีความ เรียกว่ารุ่งเรืองอาจจะก้าวหน้าไปอีกมากมายในช่วงนี้บางสีบางครั้งนั้น ตัวของท่านอาจจะประสบกับความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง อาจจะมีงานต่อยอดไปอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นไม่อยู่กับที่ท่านจะมีความมั่งมีเงินทองอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีในเรื่องของสุขภาพและพรานามัย ในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบางทีก็ฝนตกบางทีก็ร้อนบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะเป็นหวัดหรืออาจจะคัดจมูกปวดหัวปวด ท้องหน้ามือตาลายเนี่ยท่านระวังอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลได้ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวบางสิ่งบางอย่างนั้นในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องนั้นย่อมมีเกิดขึ้นกับตัวเราได้สำหรับท่านที่สูงอายุให้ระวังในเรื่องของการปวดแข้งปวดขา อันนั้นที่ให้ท่านระวังให้ดีในเรื่องของความดันเบาหวานไขมันอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับท่านที่สูงอายุเพราะฉะนั้นในท่านระวัง เขาไว้จะเป็นการดีในเรื่องอุบัติเหตุก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าเราใช้รถใช้ถนนอาจจะต้องระมัดระวังบางทีเราไม่ชนเขาเขาอาจจะมาชนเราแต่เราระวังเขาไว้จะเป็นการดีบางทีบางครั้งจากหนักก็จะกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นให้เราระวังไว้จะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้ท่านฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังก็ขอให้ทุกท่านจงประสบกับความสำเร็จและจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี